ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพลสารวัตรทหารปฏิบัติหน้าที่ร่วมกอรมนเชียงราย จุดพักคอย ด่านศุลกากรแม่สายแห่งที่ 2 ครบ 70 วัน พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเม็งรายมหาราช พันเอกจักรวี เสนีวรยุทธ เสนาธิการ พันเอกสีหนาถ โลสุริยะ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 37 พร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมกำลังพลสารวัตรทหารมณฑลทหารบกที่ 37 ที่ปฏิบัติการร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย ณ จุดพักคอยด่านศุลกากรแม่สายแห่งที่ 2 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยมีพันเอกภัคพงษ์ เงสันเทียนายทหารฝ่ายยุทธศาสตร์การข่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย และนายอ่อนอุ่นทวีทรัพย์ นายด่านศุลกากรแม่สายนำตรวจเยี่ยมกำลังพล ทั้งนี้จุดพักคอยแห่งนี้เป็นที่ตั้งจุดคัดกรองรถขนส่งสินค้าจากประเทศไทยและเมียนมาเพื่อสกัดกั้นโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 ที่เริ่มมีการระบาดในประเทศเมียนมาทำให้คนไทยที่ข้ามไปทำงานในสถานที่บันเทิง G1 ในจังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมาและคนเมียนมาต้องหนีโรคร้ายเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งต่อมาทั้งสองประเทศได้มีคำสั่งให้ปิดด่านชายแดนทุกช่องทางทำให้คนไทยในประเทศเมียนมาตกค้างไม่สามารถกลับมายังประเทศไทยได้ ซึ่งต่อมาได้มีการประชุมร่วมกันทั้งสองฝ่าย เปิดโอกาสให้คนไทยที่ต้องการเดินทางกลับประเทศ ให้แจ้งวัตถุประสงค์ไปยังเจ้าหน้าที่เมียนมาเพื่อทำการประสานกับเจ้าหน้าที่ที่ฝ่ายไทย เพื่อคัดกรองหาผู้ที่ติดเชื้อ เพื่อเข้ารับการรักษาตัว และกักตัวผู้ที่ไม่พบเชื้อเพื่อเฝ้าสังเกตอาการ ตามระยะเวลาที่สาธารณสุขกำหนด พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ได้กล่าวขอบคุณกำลังพลสารวัตรทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ร่วมในครั้งนี้ และได้มอบน้ำยาฆ่าเชื้อเจลล้างมือ หน้ากากอนามัย พร้อมทั้งมอบเงินสดส่วนหนึ่งให้กับกำลังพล เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป สมคิดอินตาเนตรรายงาน